ผักสวนครัว ผักสวนครัวเนี่ยนะคะเป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้บริโภค บริโภคคือการอะไรลูก อ่าบริโภคคือการกินนะคะ ในครัวเรือนใช้พื้นที่น้อยนะคะ หรือผักที่ปลูกในพื้นที่แปลงใหญ่ ๆ เพื่อจำหน่ายอาจได้ผลผลิตเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดของผักนะคะ แล้วก็ตามลักษณะการปลูก ซึ่งการปลูกสำหรับพื้นที่น้อยนี้นะคะ สามารถปลูกได้ทั้งภาชนะ เช่น กระถางตั้งพื้น นักเรียนเคยเห็นกระถางตั้งพื้นไหมคะ โอเค กระถางที่เราใช้ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ใช่ไหมคะ กระถางที่เป็นแขวน อ่า เห็นไหมคะ เคยเห็นไหมคะ เออ เขาแขวนไว้ตามมุมของบ้านก็ได้ รั้วบ้านได้ไหม อ่าปลูกในรั้วก็ได้ ข้างนอกรั้วก็ได้ ปลูกแขวนตาม ห้องเรียนเราก็ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูหน้าห้องเรียนของเรานะคะ ยางรถยนต์นักเรียนเคยเห็นไหมคะ อ่าเขาปลูกผักที่ยางรถยนต์ ยางรถยนต์เก่า เอาผักมาปลูก เอาเอาเอาดินใส่ก่อนเนาะ เอาดินใส่ แล้วก็เอาผักไปปลูกลงนะคะ ผักสวนครัวในครัวเรือนนี่แหละที่เรากินเป็นประจำนะคะ ถังพลาสติก อ่า อันนี้ยิ่งดีเลย เพราะว่าพลาสติกทำให้โลกร้อน เพราะฉะนั้นเอาถังพลาสติกที่เราเอ่อไม่ใช้แล้ว เอามาปลูกผักสวนครัว เป็นไงคะ สร้างสร้างประโยชน์ด้วย แล้วก็เราก็จะไม่ทิ้งเอ่อพลาสติก ไม่ได้เผาพลาสติกทำให้โลกร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ปลูกลงแปลงผัก แปลงผักเหมือนหน้าอาคารเรียนของเรานะคะนะคะ ผักสวนครัวเรามีหลายประเภทเลย ในที่ครูยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีห้าประเภท ผักที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหาร เคยเห็นขมิ้นไหมคะ
เคย
อ่า ขมิ้นทาตัวได้ด้วย เป็นสมุนไพรด้วยอ่ะขมิ้นเอาไว้ทำอะไรลูกทำอะไรเป็นอาหารคะ
เอาไว้ทำค่ะ
แกงไตปลา อะไรอีกลูก
แกง
เอาใส่อะไรอีก
ใส่
แกงป่า
แกง
แกง แกงอะไร เยอะแยะมากมาย แกงส้ม เคยเห็นหอมแดง อ่า หมดเวลาทำใบงานนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยกิจกรรมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะ อ่า สรุปบทเรียนผักสวนครัวอ่ะ อ่านพร้อมกันได้ไหม
ได้
อ่า อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ผักสวนครัว เป็นพืชล้มลุกที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนหรือปลูกเพื่อจำหน่ายโดยสามารถ
ล้ม ปลูก
ได้ทั้งในแปลงปลูกหรือภาชนะ
หรือภาชนะ
ปลูกมีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น
สั้น สามารถ
สามา รถ
แบ่งประเภทได้
ได้ตามส่วนที่นำมา
นำมา ใช
ใช้
้
ประโยชน์
ประโยชน์อ่ะผักสวนครัวเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปลูกใช้ในครัวเรือนได้เอามาประกอบอาหารที่ใช้ในครัวเรือนนะคะเอาประเภทที่ผักที่ง่ายๆผักที่เรากินเป็นประจำผักที่เราชื่นชอบเอามาปลูกในรั้วรั้วเอ่อรั้วแถวบ้าน รั้วโรงเรียนของเรานั่นเองอันนี้ก็คือผักสวนครัวนะคะซึ่ง บทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องขยายการขยายพันธุ์ผักสวนครัวในวันนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูผักสวนครัวสำรวจผักสวนครัวโรงเรียนเราโอเคไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคอาเตรียมสมุดและกระดาษให้พร้อมนะคะนี่ต้นอะไรลูก
กะเพรา
ต้นกะเพราลองเด็ดดมดูสิเด็ดดมดูมันเป็นกลิ่นยังไง
โอ้
โอเคอ่ะต้นกะเพราต่อไปอ่ะนักเรียนเดินมาดูเดินมาดูก่อนลูกเดินมาดูก่อนต้นอะไรคะ
อี
อ่ามีพริกมีพริกเดินไปดูใกล้ๆค่ะ เดินไปดูใกล้ๆอ่ะนั่งลงดูสิ นั่งลงดูนั่งลงดู มีพริกมีอะไรอีกคะ มีพริกมีอะไรอีก
ผักบุ้ง
มีผักบุ้งมีอะไรอีกคะ
มะเขือมะเขือ
มะเขือพริก
พริก
อ่าไปดูซินักเรียนเห็นผลแตงไหมคะ
ถ้าหนูเจอแมงเต่าทองด้วย
โอเค
นี่ไงหนูเจอผลมันด้วย นี่ไง โอ๊ะมันมีหนาม ท่านี่ก็มี
ไหนคะไหนผลมันลูกไหนผลมัน
นี่มันมีหนาม
มันมีหนามด้วย
นี่คือแตงกวา
อืม
ลาก่อนบ๊ายบาย